สมัยแต่กี้ เอาหมู่เอาพวกจนลืมครอบครัวเจ้าของ หมู่เป็นใหญ่ในช่วงนั้น พ่อแม่เว้าให้บ่ เคียดให้พร้อม ด่าหมู่ข้อยนั่นบ่ ข้อยเว้าคืนเลย แต่กี้นะ สุดท้ายแล้ว เฮาพลาดไปเกมไป บ่มีบักใดไปส่งข้าวส่งน้ำ บ่มีบักใดไปเยี่ยม บ่มีวงการนี้นะ สุดท้ายแล้วก็มีแต่พ่อแม่น้อง ซุมลุงป้าน้าอานั่น เพิ่นก็ได้แค่เบิ่งห่างๆ บ่มีผู้ใดจริงใจส่ำครอบครัวเฮาดอก เฮาบอกโลด ไอ้โตเป็นวัยรุ่นบ่ คันแม่นโตคิดได้ไวนั่นบ่ โตก็ไปได้ไกลกว่าพวกเขาเจ้าเล่นยงเล่นยา ขี้เหล้าขี้ยา ขี้ม้าขี้ซา ลองแค่ฮู้ก็พอแล้ว อีหลี โลกมันกลม สังคมมันเหลี่ยม เฮาลองไปแค่ฮู้จักนิสัยสันดานคนนั่น แค่นั้นเฮาก็โอเคแล้ว ถ้าท่องยุทธจักรทั่วแล้ว ตกผลึกแล้ว ครอบครัวสำคัญอีหลี พ่อแม่นั่น เฮาก็เห็นอยู่ว่าเพิ่นเฒ่าไปแล้ว เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานหากินหาอยากได้คือเก่าแล้ว ครอบครัวเฮาก็ทุกข์ยากๆ ดีแน่แต่มีนาเฮ็ดกินข้าวเท่านั้นเด้นะ เวลาเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยล่ะ เงินอยู่ไสล่ะบาด แม่สิตายอยู่ก็คุมขอเงินลาวซั่นบ่ โอ้ย มึงคิดใหม่ มึงบ่แม่นเด็กน้อย พอสิได้ อั่น หมอยบ่ทันได้ป่งนั่น คิดใหม่หำ อีหลี อ้ายผ่านมาเบิดแล้ว บ่แม่นว่าอาบน้ำร้อนหรืออาบหยังมาก่อนดอก แต่กี้เฮาก็เคยเป็นแบบโตนั่นล่ะ โตก็เห็นอยู่ตั๋วรุ่นใหญ่เขาเจ้าเป็นจั่งใด ว่าซั่นก็ย่างอ้อมบ้านให้หมาเห่า เมาแอ้แอ่นนอนนำข้างทาง ลางเทื่อก็ปั่นจักรยาน ไฮ่นาสาโทขายเบิดน่ะ สาเหตุคือเอาหมู่เอาพวกหลาย ลูกเมียกูบ่ได้สนใจ พ่อแม่กูสิตายสิหยังก็ซ่าง ว่าแต่เหลือนามให้กู ขายเบิด สุดท้ายแล้วเป็นจั่งใดบัด ขอข้าววัดกิน นี่ล่ะปัญหามันนั่น คิดได้ไวก็ไปได้ไว เฮาเริ่มก็ยังดีกว่าเฮาบ่เริ่ม เห็นแล้วหมู่พวกเขาเจ้าได้เป็นครู ได้เป็นหมอ ได้เป็นตำรวจ มีรถ มีเฮือน มีซาน มีลูก มีเต้า ส่งลูกเรียนล่ะ เจ้าของยังหยังยังเตะฝุ่นอยู่ กินเหล้าเมายากับเด็กน้อยอยู่ ให้เด็กน้อยใช้อยู่ โอ้ย เซาซะกูว่า คิดใหม่หำ มีตวนพ่อแม่เจ้าของ พ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว อีหลี โอบเอาเพิ่น แพงเอาเพิ่น ตุ้มเอาเพิ่น เฮาฮู้ว่าครอบครัวเฮามันบ่มีอยู่แล้วนะ ตั้งใจคิดใหม่ หาเงินหาคำ สร้างเนื้อสร้างตัวเจ้าของดีกว่า อีหลี อย่าเฮ็ดโตแบบนั้นเถาะหั้นนะ แต่กี้เฮาก็เคยเป็นลูกน้องเพิ่นมาก่อนนั่นล่ะ กินเหล้าเมายานำบ้านคือกัน ฆ่าไก่ ตีหัวหมา ด่าแม่เจ๊กคือกัน ลาวก็ชีวิตลาวก็อยู่จั่งซั้น บาดเฮามันก็ต้องไปหน้า ลาวก็เฒ่าไป เฒ่าไปเรื่อยจั่งซี้นะ ความหมายอะ อีหลี เชื่อเฮาโลด <laughs> มีเงินบ่ พี่น้องก็นับญาติ มีเงินน่ะ เสียงเฮาก็ดัง เฮาเว้าไปคนก็เชื่อ ขอแค่ว่ามึงถือสัจจะคำเว้าของมึงอะ มึงเว้าออกไปอะ มึงก็ต้องเฮ็ดให้ได้แค่นั้น รู้เรื่อง